น้ำจิ้มน้ำพริก หรือว่าเรียกว่าพริกเกลือนะคะเนาะนี่ นี่ก็คือพริกเกลือนะคะ ส่วนนี้ก็คือพุทราอร่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเขามีรสชาติ อร่อยแค่ไหน อืม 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 อร่อยมากๆเลยค่ะ จะบอกว่าพุทราเราก็ซื้อมาจากตลาดนะคะเนาะ เป็นพุพุทราเปรี้ยวกรอบๆเมื่อหวานนิดๆเนาะค่ะเนาะ ลูกเขาจะคล้ายๆกับพุทราสามรสแต่ไม่ใช่นะคะ เราก็เลยต้องจิ้มพริกเกลือนะคะ อืม อร่อยมากๆเลย มาทานด้วยกันนะคะ อืม อืม อร่อยมากๆเลยนะคะ อืม ตาสามรส ลูกสวย ลูกสุกแล้วสีน้ำตาลแต่ยังแข็งนะคะทุกคนค่ะยังเรียกว่า <coughs> ยังมีความกรอบ อืม อร่อยอร่อยเลยก็อืม อืม อร่อยมากๆเลยนะคะอืม อืม มาทานด้วยกันนะคะ ลูกกำลังดีกำลังอร่อยเลยนะคะ ต้องบอกว่า ช่วงนี้ก็เป็น